สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 เวลานี้ก็ตี 5:15 ตี 5:20นะก็มาเดินออกกำลังกายกับทางพี่หนุ่มตอนนี้อยู่ที่หน้าหมู่บ้านพฤกษา4นะฮะ หน้าหมู่บ้านพฤกษา4ตรงนู้นเป็นหน้าตลาดตลาดนัดหน้าหมู่บ้านจะมีทุกวันอาทิตย์นะครับ มีทุกวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีแผง ตรงนี้เป็นแผงขายหมูนะฮะขายหมูราคาถูก ก็จะมีคนมาซื้อจับจ่ายกันตอนเช้าๆครับหมูสดๆนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางถนนดาวทองที่จะมุ่งหน้า ไปทางวัดลานตากฟ้าโน่นแหละครับ วันนี้เดินวันอาทิตย์ที่2แล้วกับทางพี่หนุ่มฮะตอนนี้เปลี่ยนจากการวิ่งมาเป็นการเดินกันแล้วนะฮะตอนนี้เปลี่ยนจากการวิ่งมาเป็นการเดินกันแล้ว ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับเดิน ชมธรรมชาติตอนเช้าๆนะฮะ อาทิตย์ที่แล้วเดินก็ได้ประมาณ5 กิโลกว่าๆใช่ไหมพี่หนุ่ม
8 โลได้
ฮะ
7-8 โล
7-8 โลใช่ไหมครับอาทิตย์ที่แล้วนะได้มัน 7-8 โลเช้าๆ บรรยากาศดีนะฮะตอนเช้าๆครับ แต่ว่าตอนหัวค่ำก็มีฝนตกลงมานะครับเมื่อวันเสาร์ตอนหัวค่ำนะฮะพอตอนเช้ามาวันอาทิตย์ก็ บรรยากาศสดใส ครับมีเวลาก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะตอนนี้ก็เป็นฤดูฝนกันแล้วเดี๋ยวก็จะไม่สบายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเตย YouTube พาเที่ยวชม นะครับ EP นี้ ก็เส้นนี้ก็ โอเคอยู่นะครับหลายๆท่านคงเคยเจอนะข้างหน้าโน่นถนนข้างหน้าไฟเขาจะสวย โอเคครับพา แค่นี้ก่อนนี่เป็นทุ่งนาก็เริ่มจะสว่างแล้วท้องฟ้าก็เริ่มจะสว่างแล้ว ให้ดู เนี่ยครับท้องฟ้าเริ่มจะสว่าง โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวค่อย เจอกันใหม่เป็นตอนๆไปนะครับสวัสดีครับ เก็บภาพพี่เปียกเราวิ่งมาแล้วโอเคครับ เจอพี่เปียกขาวิ่งเราประจำซอยโอเค วิ่งไปละ พี่หนุ่มก็ เดิน ครับวันนี้วิธี บรรยากาศก็เริ่มจะสว่างมาแล้วนะครับ คือถนนเส้นนี้ก็ โอเคฮะบรรยากาศเช้าๆพี่เปียกเราสุดยอดเป็นโค้ชผมเลยเนี่ย ครับ เห็นแล้วก็อยากพาเชิญชวน ทุกท่านนะครับมีเวลาก็ มาออกกำลังกายกัน วิ่งกันบ้างนะครับดูแลสุขภาพ ถนนเส้นนี้ก็ขอบคุณทางหน่วยงาน ราชการเขานะกรมหลวงชนบทมั้งกรมทางหลวงชนบท ก็ติดไฟได้สวยมากอะถนนเส้นเนี้ย ระยะทางจากหน้าวัดลานอะเกือบจะถึงหมู่บ้านพฤกษา4อะฮะ ระยะทางเส้นเนี้ย ก็ดูสวย ไฟเขาก็สว่าง โอเคครับสวัสดีครับ เปียกผมนะครับวิ่งตอนเช้า ไปแล้วครับพี่เปียกผมครับ โอเคครับผม ครับ EP ถัดมาก็พามาชมท่าน้ำวัดลานตากฟ้าตำบลลานตากฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งวัดลานตากฟ้านี่ก็จะติดกับ แม่น้ำท่าจีนนะครับเช้านี้ก็พามาชมบรรยากาศ ที่ท่าน้ำวัดลานตากฟ้าครับ ก็ปริมาณน้ำก็เริ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วผู้รายงานมาเนี่ยยังมองเห็น พวกก้อนหินอยู่ตรงนี้เลยฮะทั้งหมดมัน5ขั้นนะฮะ5ขั้นจากใต้ ตรงวัดลานลงมาเนี่ยทั้งหมดจะ5ขั้น ขั้นที่5ลงไปยังมองเห็นเป็นดินเป็นทรายเป็นหินเป็นกรวด แต่พอมาวันนี้รู้สึกว่าปริมาณน้ำก็เริ่มขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะช่วงนี้เข้า หน้าฝน ฤดูฝนนะฮะ ก็น้ำก็เริ่มมาเยอะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดสำโรง ครับ วัดสำโรง เช้าวันอาทิตย์ ที่7 กรกฎาคม 2567 เวลานี้ก็ 6 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศเช้าๆครับผู้รายงานก็เดินออกกำลังกายฮะ จากนู่นละฮะจากหน้าหมู่บ้าน นะครับก็ เดินออกกำลังกาย กับทางพี่หนุ่มฮะมา บรรยากาศท่าน้ำวัดลาน เส้นทางนี้ก็ ถ้าไปทางโน้นก็อย่างที่ผู้รายงานบอกก็ลง ทะเลนะลงทะเลไปฝั่งทางโน้น นะครับ มาจากทางโน้นก็มาจากทาง อยุธยาทางโน้นนะฮะ แม่น้ำ ไปวัดลานล่ะโอเค เดี๋ยวก็พาเดิน อันนี้ก็เป็นบริเวณของ ลานทางของวัดลานเราก็กว้างขวางนะกว้างขวางเช้า เมื่อก่อนตรงนี้จะมีไทรใหญ่ๆตอนนี้ไทรไปไหนลูกไทรลูกใหญ่ๆนี่หาย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของศาลา การประเรียนทางวัดลาน นะฮะ ก็พาเดินชม ครับก็ EP นี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ได้เดินรอบหมู่บ้านเนี่ยเป็นหอระฆัง เป็นหอระฆัง เห็นออฟฟิศตรงนี้แล้วก็สนใจอยากได้ออฟฟิศตัวนี้ไหม อันนี้เป็นถนนหน้าวัดลานมานะฮะ เนี่ยอยากจะได้ออฟฟิศอย่างเงี้ยไปทำเป็นธุรกิจร้านกาแฟ อันนี้ก็เดินรอบหมู่บ้านกับทางพี่หนุ่มตอนนี้ก็มาอยู่ เส้น ตรงนี้มันชื่ออะไรก็ผู้รายงานเรียกไม่ถูกนะครับเพราะว่า เส้นนี้ก็คน ปั่นจักรยานกันเยอะอยู่นะเช้าๆแต่วันนี้ยังไม่เห็นมี ฮะ ยังเช้ายังไม่เห็นมี ตรงนี้เป็นริเวอร์ เป็นคล้ายๆร้านอาหารกาแฟเคยเข้าผู้รายงานเคยเข้าไปข้างในมันติดกับแม่น้ำบรรยากาศดีอยู่เขาก็จะเปิดเป็นบางเวลานะฮะ ริเวอร์วอลอะไรเขาเป็นเปิดเป็นบางเวลาเขาเป็นที่สวนของเขา ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สำนัก วิปัสสนา ของทางสาขาของวัดมหาสวัสดิ์ก็จะมีทางพระอาจารย์ท่านมา พักอาศัยจำพรรษาอยู่แล้วก็ เรียนป.โทป.เอกนะเป็นสายทางพระนะฮะ วัดมหาสวัสดิ์เส้นทางเนี้ย อันนี้เส้นด้านหลัง ยาวไปยันโน่นนะฮะ ถนนสวยฮะตอนนี้ เส้นเนี้ย จะมุ่งไปข้างหน้าก็ไปโน่นแหละครับไป เลียบทางรถไฟผ่านประตูน้ำพระพิมลไปทางโน้นฮะ เอาไปทางโน้น ดาบยุทธเราเห็นไกลๆน่าจะเป็นดาบยุทธใช่ไหม สไตล์วิ่งเนี้ย สไตล์วิ่งนี้จะเป็นดาบยุทธ ถ้าวิ่งแบบนี้นะฮะ โอ้ดูกล้วยเครือนี่ดิ เห็นกล้วยแล้ว อดไม่ได้ขอถ่ายกล้วยหน่อย เห็นไหมฮะ สวยมากโอเคครับ ไปพี่หนุ่มเดินต่อ เห็นสภาพ ให้ดู สไตล์เนี่ยดาบยุทธ โอเคครับ
เอาวิ่งตรงสวัสดีครับ
ครับ ดาบยุทธผมมาเขาเก็บภาพผมหน่อย เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ดาบผมหน่อย เยี่ยม
ขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวส่งให้ครับพี่ดาบ มาแล้วครับไปครับพี่ดาบผมไปแล้ว นี่ดาบ <laughs> บรรยากาศเช้าๆเนี่ยสวยนะฮะนี่ตรงเนี้ยดูท้องฟ้า สวย โอเคพี่หนุ่ม ไปละ รีบๆไปละพี่ดาบ โน่นนะฮะซูมพอจะมองเห็นเนี่ยเห็นไปรีบๆละ วิ่งตัวเวียงๆพี่ดาบผมนี่วิ่งยังไงวิ่งเวียงๆ <laughs> ขออภัย อันนี้ก็พี่หนุ่มผมโอเคครับ ครับ EP ถัดมาก็ เส้นนี้ก็เป็นเส้นด้านหลัง ของทาง พฤกษา8แล้วนะฮะ ก็ถนนดีฮะเช้าๆเงี้ยก็จะมีคนออกมาวิ่งออกกำลังกาย ก็ผมก็เดินกับพี่หนุ่มฮะ ได้กัน2 อาทิตย์แล้วนะที่มาเดินกันนะฮะ บรรยากาศยังดีอยู่ครับ เมื่อก่อนปี54ตรงแถวเนี้ยโอ้น้ำท่วม แถวหมู่บ้านไม่ต้องพูดถึงปี54 ถ้าใคร อยู่แถวบริเวณแถวนี้หรืออยู่ใน อำเภอจังหวัดไหนก็น่าจะได้ยินเพราะ54มันท่วมหลายจังหวัดมากท่วมกันเยอะนะฮะ แถวนี้ก็มิดหัวแถวเนี้ย ยิ่งก็ไปในทุ่งนาอย่างนี้นะฮะเข้าไปในทุ่งนาอย่างเงี้ยมิดหัว อันนี้ขนาดอยู่บนถนนนะ สูงจากทุ่งนาขนาดเนี้ยไม่เหลือ ปี54ก็บรรยากาศเช้าๆ สดใสสดชื่นนะพี่หนุ่มนะบรรยากาศเช้าๆเรา
อากาศดี
โดดก็เรียกว่าสูดโอโซนได้เต็มปอดโอเคครับสวัสดีครับ ครับ EP ถัดมาก็ มาช่วงนี้ก็วันนี้มีพี่ๆกันหลายคนมาวิ่งกันนะ EP นี้ก็วิ่งกันเยอะ ในถนนนี่ถ้ารถใหญ่วิ่งมันก็จะทรุด <laughs> ดีครับ โอเคครับออกกำลังกาย ถนนนี่พอรถใหญ่วิ่งมันก็จะทรุด เนี่ยถนนเห็นไหมมันน่าออกกำลังกายเช้าๆนะพี่หนุ่มนะ
อืม
โอ้บรรยากาศ
ระวังรถนะพี่
ไม่มี ดูบรรยากาศดิ โอ้บรรยากาศดีจริงๆให้หนุ่มเดินออกกำลังกายกัน ครับ ได้ยินเสียงหวูดรถไฟ วูดหวูดรถไฟ บรรยากาศเช้าๆ เจอน้องหมาตัวนี้อีกแล้วพี่หนุ่ม
อืม
เขาคอยต้อนรับเราอีกแล้ว ข้างหน้าเห็นนะ
ขาวดำครับ
ขาวดำเขาคอยต้อนรับ วันนี้ก็จะ7 โมงแล้วนะจะถึงยังไม่รู้โอ้ยังมีดูนี่ธรรมชาติ บัว6 โมงอ๋อ6:24ครับ ดูบรรยากาศนะครับก็ดู ดีนะเนี่ยน้องหมาตัวเนี้ย เห็นเขาหลายครั้งแล้วน้องหมาตัวเนี้ยเขาจะอยู่ตรงนี้แหละ ครับ ได้ยินเสียงบูดรถไฟไหม ดังวูนวูนเลยรถไฟนี่คือมาจาก ทางใต้ ก็วิ่งเข้าสู่สถานีบางกอกน้อยนะฮะ สถานีเขาจะอยู่ตรงอะไรทางเขาจะอยู่ทางโน้นนะทางรถไฟ เสียงรถไฟ เสียงดังแรงดังแรงมากนะฮะเสียงเขา ก็นี่จะถึง ตรงแยกของ พฤกษา8แล้วนะฮะนี่เดินกันมา
พี่เคยกินน้ำไหมเดี๋ยวว่าจะไปซื้อน้ำ
ไม่พี่ไปแรงนี้อยู่พี่หนุ่มมาเลย
เอาสปอนเซอร์ไหม
ไม่ต้องพี่หนุ่มไม่ต้องขอบคุณมากไม่ไร
เอาเถอะเอาเถอะเดี๋ยวซื้อให้
ไม่เป็นไรพี่หนุ่มไม่เอา ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของพฤกษา8เมื่อก่อนไม่มีเซเว่นนะตอนนี้มีเซเว่นละ อันนี้เป็นแล้วก็จะมีศาล ตรงนี้ฮะ ตรงพฤกษา8พูดให้ฟังว่าเมื่อก่อนตรงนี้ยังไม่มีเซเว่นพอมีเซเว่นขึ้นมาก็ดูอันนี้ขึ้น อันนี้เป็นด้านหลังพฤกษา8แล้ว เนี่ยตรงนี้ก็จะมีป้อม ตรงนี้ก็จะเป็นป้อมสายตรวจ ตำบลลานตากฟ้า ไม่รู้ว่าทุกวันยังมีเจ้าหน้าที่สายตรวจมาอยู่ดูแลบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ เจ้าหน้าที่สายตรวจเรา ที่จริงอะตรงพฤกษา8เราเนี่ยตรงนี้นะ ลานตรงนี้ถ้าทำดีๆพัฒนาเนี่ยก็จะได้เป็นสถานที่ย่อมๆอีกอันหนึ่งอะตรงเนี้ย สามารถที่จะเดินออกกำลังกายอะไรได้ด้วย แต่ก็ปล่อยให้ดูรก ตรงนี้ก็จะมีศาลปู่ฤาษี นะฮะในหมู่บ้านพฤกษาของเรา ตอนนี้รถ พวกรถตู้รถสองแถวเขามาจอดตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ วินรถตู้รถสองแถวอะ
ไม่เห็นแล้วพี่
ไม่เห็นมีมาเนาะ
ไม่มีแล้ว
เนี่ย พฤกษา8เมื่อก่อนนี่ แถวสองฝั่งเนี่ย ยังเป็นที่นาเพราะผู้แรงงานเคยเดินมามันเป็นที่แรงงาน เนี่ยป้ายของเก่าเขาป้ายบอกของ ซอยของเก่าจะเป็นป้ายแบบนี้ยังมีให้เห็นนะป้ายโครงการเก่า เขาจะทำแต่ดูสวยอยู่สีเหลืองๆให้ดู บรรยากาศก็ดูโอ้บ้านนี้ขยะไม่จอดกันอย่างนี้เนาะ ในพฤกษา8มันจะเชื่อมต่อกันระหว่างพฤกษา4กับพฤกษา8นะฮะ พฤกษา4กับพฤกษา8โอเคครับเจอนี้ แต่ละคนเนี่ยขาแรงเรา <laughs> โอเคครับไปแล้วขาแรงเรา นี่ก็กรมหลวงทรงพรอุดมศักดิ์ครับ กับบรรยากาศ วิ่งไปยันนู่นแล้ว เจ้าขาแรงเหรอ ขาแรงประจำหมู่บ้าน <laughs> ก็เพิ่งออกใช่ไหมเนี่ย
เขาวิ่งไปทางนู้นมาแล้วแล้วเขาวนกลับ
อ๋อ โอเค เส้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะ สวนสาธารณะแต่ว่าก็ไม่ทำอะไรกันเห็นแล้วนี่ดอกไม้นี่สวยนะเห็นไหม ดูดอกไม้สวยไหมเนี่ยดู ไปไอ้หนุ่มละ